สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม fullmag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชม ได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ fullmag เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมนั้นได้ทำคลิป เรื่องถามมาต่อไปนะครับ หนึ่งในหัวข้อของคลิปนะครับ ก็เรื่องของ รอยแตกร้าวที่สไลด์ของปืน glock สิบเก้า Gen สี่ กระบอกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ อัปเดตก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามันแตกร้าวเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งปืนก็ผ่านการเคลียร์กระสุนนะครับ นี่นะฮะ เคลียร์นะครับ มีกระสุนแค่ในแมกกาซีนเท่านั้นนะครับ ปืน glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ กระบอกดังกล่าวนะครับ ที่เคยมีรอยร้าว ที่ด้านหน้าของสไลด์นะครับ เห็นรอยร้าวไหมครับ นะฮะ เท่าเดิมนะครับ ไม่มีการแตกเพิ่มเติมนะครับ นี่นะฮะ จะมีรอยร้าวๆเส้นตรงนะเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานมานะครับ ก็ ไม่มีการแตกร้าวเพิ่มเติมขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ก็เชื่อว่ายังสามารถใช้งานแล้วก็รองรับการใช้งาน ของผมได้อีกหลายปีนะครับ นะฮะ ก็กังวลไหมก็ก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถึงกับวิตกไหมก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือมาอัปเดตรอยร้าวของปืน glock สิบเก้า Gen สี่ ให้กับทุกทุกท่านได้ดูนะครับ ว่า มันเป็นเช่นไรบ้างนะครับ หลังที่ ผมไม่ได้อัปเดตรอยร้าวมาก็นานหลายเดือนนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะ ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมารีวิวกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ